ใหญ่ให้เดินอย่างนี้นะฮะครบเครื่องมากๆไม่ว่าจะเป็นดูหนังกินข้าวช้อปปิ้งนะฮะรวมถึงธนาคารก็มีนะขาดอย่างเดียวต่อทะเบียนบ้านไม่ได้แค่นั้นเองครบหมดแล้วนะ
พี่
จริงๆครับ
พี่บ้าปะเนี่ยนี่ห้างนะพี่ไม่ใช่ศูนย์ราชการ พี่จะให้เขามาต่อแต่เป็นบ้านที่นี่ทำไมอ่ะ
เออเออเออ
ฮะพี่
ไม่ไม่ไม่
โอ้โหจบเลยทุกอย่าง
ก็อย่างนี้แหละก็อย่างนี้แหละนะ คนใจใจลอยไงพี่แคนช่วงนี้ใจลอยมาก สงสัยอยากไปเที่ยวปีใหม่
ใช่
ไม่ใช่ครับที่ใจลอยไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ยเพราะว่าใจตอนนี้อยู่กับทุกคนหมดแล้วฮะตอนนี้ เอาละครับโอเค
ช่วยๆกัน
ก็ ใกล้จะถึงปีใหม่แล้วนะครับยังไงพวกเรามีโอกาสมาวันนี้ก็ขออวยพรล่วงหน้าแล้วกันว่ายังไงนะฮะปีใหม่ปีนี้ก็อยากให้มีความสุขครับเรื่องอะไรที่แบบว่าไม่ดีที่แบบมีความทุกข์ในปีที่ผ่านมาก็อยากให้ทิ้งมันไว้แล้วก็เริ่มต้นปีใหม่แล้วก็ถ้าเกิดใครทำงานเนี่ยขอให้ได้โบนัสเยอะๆเลยเอาสักสิบเดือนได้เลยนะฮะใช่
แล้วแล้วถ้าหนูเป็นนักเรียนแล้วหนูจะได้อะไรอะพี่
แฟนคลับสมัยครับน้องหาเรื่องผมตลอดเลยฮะ
หาเรื่องตลอด
ไม่ใช่ไง <laughs> ก็หนูเป็นนักเรียนอะพี่ให้หนูได้อะไรอะหนูไม่ได้โบนัสอะ
ถ้าหนูไม่ได้โบนัสเดี๋ยวพี่ซื้อโดนัทให้กินแล้วกันโอเค นะ
ดีดีพี่อร่อย
โดนัทจะได้ห่วงใยหรือยังไงพี่กับพี่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ พี่ตอบแถๆไปเออ
แพ้ตลอด อ่ะจริงๆก็ในช่วงปีใหม่นี้นะคะก็
โอเค ครับผม
Stop และเพื่อนๆเนี่ยในวันนี้เลยเราขนเพลงสนุกสนุก happy มาเยอะมากๆส่วนใครที่รอหนุ่มอีกคนนึงนะที่แบบ ต้องใจเย็นๆ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้โหเสียงดังวะ
เดี๋ยวก่อน จะบอกว่าใครที่รอหนุ่มอีกคนเนี่ยยังไม่ได้เจอ
อ๋อใช่
อ่า
ของดีอะเก็บไว้นู่นเลยหนูนู่นนู่น
โอเคครับสำหรับวันนี้เนี่ยไหนๆก็ยืนกันแล้วเห็นสองสาวเขายืนคู่กันแล้วนะครับอยากฟังสองสาวร้องเพลงคู่กันไหม
นานมาก
โอเคครับผมแล้วก็